คนที่ว่าเลี้ยงแบบปลา เลี้ยงแบบธรรมชาติแบบนี้นะนะกึ่งเลี้ยงนะฮะกึ่งกึ่งเลี้ยงกึ่งธรรมชาติแบบนี้ลองดูได้นะครับลองดูได้จ้ะ นะครับ นะครับลองดูลองดูนะครับลองดูเพราะว่ามัน บางทีบางทีเราเอ่อ ก็คือบางทีบางทีเราไม่รู้เอ่อบางทีเราแบบเห็นต้นกล้วยล้มเออฟันเออเรา พอเราตัดเครือเสร็จปั๊บแล้วต้นกล้วยเราจะทำอะไรดีอะไรเงี้ยเราสามารถเอามาให้อาหารปลาได้นะ คือทุ่นนะทุ่นทุ่นค่าอาหารนะถ้าใครรู้นะเพราะส่วนมากคนเราอะข้างอ่าตามบ่อนะฮะตามบ่อตามอะไรเนี่ยส่วนมากเขาก็จะเนี่ยนะก็จะเขาก็จะปลูกอย่างเงี้ยนะปลูกกล้วยปลูกอะไรไว้นั่นแหละนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ เรื่องปกติเลย นะฮะ นะครับ รอบข้างบ่อเป็นเรื่องปกติมากเลยที่เขาจะปลูก ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกนู่นปลูกนี่เป็นอ่าเป็นรายได้เสริมนะฮะเป็นรายได้เสริมมั่งเป็นในนี่เสริมมั่งนั่นแหละนะครับเป็นเรื่องปกติจ้ะนะครับ นะครับ ลองดูได้เลยนะจ๊ะลองดูจ้ะลองดูนะครับ <coughs> ขอบคุณพี่พรจ้านะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ
เก็บเศษไม้หน่อยนะวันละหน่อย
เพราะว่าการเลี้ยงแบบเนี้ยนะฮะ ถือว่าถือว่าประหยัดต้นทุนเยอะไหมเยอะถามว่าเยอะนะ นะแต่ว่าถาม แต่ว่าเราต้องอ่าแต่เราต้องสรรหา อ่าสรรหาพืช อ่าพืชหรือผักอะไรก็อะไรก็ได้ที่ว่ามันที่ว่าที่เราไม่ได้กินเราไม่ได้ใช้เงี้ยนะเอามาสับให้เขาให้เขาผสมให้เขากินด้วย นะครับ ถึงเรากินไม่ได้แต่ปลาเขากินได้นะครับผมเนาะน้ำก็ไม่ได้เสียเนาะเขาเขาเก็บกินหมดแหละนะฮะเขาเก็บกินหมดนะครับในข้อนี้นะครับ อันนี้คือข้อดีของของการเลี้ยงปลาอ่ากึ่งเลี้ยงกึ่งธรรมชาตินะครับผมเนาะอันนี้ เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตดูก็คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเป็นอย่างนั้นจริงๆจ้ะ นะครับ บางทีเราก็ให้ชมพู่บ้างนะฮะ ให้ชมพู่บ้างให้เศษข้าวบ้างนะฮะผสมผสมกันไปเนาะนะฮะผสมผสมกันไป นะครับ ก็ถือว่าดีนะก็ถือว่าดีนะฮะถือว่าดีนะฮะดีกว่าเราไปทิ้งขว้างนะฮะเราไปให้เขากินเขากินหมดแหละนะครับผมเนาะตอนนี้ชมพู่ก็หมดแล้ว ชมพู่นะฮะ ไม่โตเอ่อมันชมพู่ไม่โตแล้วนะครับชมพู่ไม่โตแล้วนะโตมาไม่ได้กินสักลูกเลยกินไม่ได้ครับเออ กินไม่ได้จ้ะนะฮะเพราะว่าเขาเน่าหมด <laughs> ให้ปลาต้องให้ปลาหมดเลย นะ
แล้วก็มันมารับ
อืม มันก็เลยแบบ เออ มัน เอ๊ย ยังไงนะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบเนาะ แต่พูดถึงว่ามันก็ อืม นั่นแหละ สิ่งที่ว่าเหลือ อ่า เหลือกินเหลือใช้อะไรแล้วแต่เนาะ นะครับ ของคนเราอะ เราเอาสามารถมาเลี้ยงได้นะครับ สำหรับ สำหรับคนที่ว่าเลี้ยง อ่า กึ่งเลี้ยง กึ เอ่อ กึ่งเลี้ยงกึ่งธรรมชาติแบบนี้นะ นะ แต่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงโดยตรงนะ นะครับ ไม่ใช่แบบไปตีน้ำแล้วเลี้ยงโดยตรงไม่ใช่นะคะ นะครับ ถ้าอย่างงั้นน่ะนะครับ โอ้โฮ อย่างงั้นเดี๋ยว เดี๋ยวโรคนะครับ โรคภัยไข้เจ็บนะครับจะเข้ามานะครับ เข้ามาหาปลาหากุ้งนะครับผมเนาะ อันนั้น แต่อันนี้ผมพูดถึงว่าเลี้ยงของในลักษณะของกึ่งเลี้ยงกึ่งธรรมชาติ คือปล่อยบ้าง เลี้ยงบ้าง ปล่อยบ้าง เลี้ยงบ้างแบบนี้นะครับ นะครับ อย่างเงี้ยสามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าเราไป อ่า เลี้ยงแบบโดยตรงเลยอย่างงั้นน่ะนะครับ ต้องตีน้ำอะ ต้องตีน้ำ ต้องตีน้ำบำบัดน้ำนะครับผมเนาะ แล้วก็ต้องให้อาหารอย่างเดียว เราจะ เราจะเอาอย่างอื่นมา เอามาลงปั๊บเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีผลกระทบทันทีเลยนะครับ มันจะมีผลกระทบ เนี่ย นี่ อันนี้คือความแตกต่างของการเลี้ยงโดยตรงกับ กับเลี้ยงกึ่งเลี้ยงกึ่งธรรมชาติแบบนี้นะครับผมเนาะ อันนี้คือ อันนี้คือข้อแตกต่างของเขานะครับ นะครับ ของทุกอย่างนะฮะ ของทุกอย่างย่อมมีข้อแตกต่างอยู่เสมอแหละนะครับ นะฮะ ของทุกอย่างย่อมมีข้อแตกต่างนะครับ มันอยู่ มัน มันอยู่ที่ว่านะฮะ อยู่ที่ว่าเราจะ อ่า จะเลี้ยงแบบไหนดีนะครับ อ่า นั่นแหละ